Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เย้
ขอให้ทุกคนอธิษฐานเลย
พรพร หยิบโทรศัพท์
ยัง คิดนานเว้ย
นาน นานหน่อยนาน
ขอลอตเตอรี่
ครับขอให้ทุกคนสมหวังนะลูก ขอให้ลูกๆสมหวังนะครับ
เงาสุดท้าย
หนึ่งสองสาม
น้ำลาย
ไม่เย้
น้ำลาย